ไม่มีดนตรีเลิศ เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
เรา เผ่าไทย ต่างคนจากแดนไกล ต่างมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่า พวกเราพร้อมพรัง รามถิ่นเรา ถิ่นไทยในแดนทองแหล่งดีคนปองไทยเข้าครองต้องรวมกัน ผูกพันรักเผ่า โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พรันพึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายทอดกายเป็นชาติพลี โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พรันพึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายทอดกายเป็นชาติพลี ไทย มาพร้อมใจน้องพี่ เราเลือกไทยเสรี ปัตตภีรักยิ่ง ไทย จงพร้อมใจทุกฝ่าย เราไม่ยอมแพ้พ่ายศัตรูร้ายมุ่ง โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พรันพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายทอดกายเป็นชาติพลี ไทย มาพร้อมใจน้องพี่ เราเลือกไทยเสรี ปัตตภีรักยิ่ง ไทย จงพร้อมใจทุกฝ่าย เราไม่ยอมแพ้พ่ายศัตรูร้ายมุ่ง โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น นั่นถึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินาย ทอดกายเป็นชาติพลี
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินนะครับที่ใช้หนึ่งเสียงของท่าน ในการทำภารกิจร่วมกันปฏิเสธอำนาจศาลโลก และช่วยกันปกป้องดินแดนไทย ซึ่งวันนี้ภารกิจของพี่น้องประชาชนก็ได้เข้าสู่จุดสำคัญนะครับที่พวกเราหลายท่านก็จะไปร่วม ในกิจกรรมอันเป็นกิจกรรมเพื่อบ้านเพื่อเมือง ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับเป็นพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่สำคัญแล้วก็เป็นภารกิจของแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน ที่เราจะช่วยกันทำหน้าที่ในรายการสู้เพื่อบ้านเมือง วันนี้นะครับนอกเหนือจากการที่แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินจะกำหนดจุดยืนบทบาทหน้าที่ ก็จะมีมุมมองของสองท่าน ซึ่งท่านผู้ชมก็ติดตามอยากจะฟังความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องคดีไทยกัมพูชาเกี่ยวกับดินแดนวันนี้ท่านก็จะมาให้มุมมองเพิ่มเติมนะครับท่าน หม่อมหลวงวรรณวิภาจรูญโรจน์แล้วก็ท่านอาจารย์หนึ่งแก่นบุญรอดครับสวัสดีทั้งสองท่าน
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ครับทีนี้ก่อนที่เราจะฟังมุมมองของสองท่านนะครับก็มี ประเด็นที่เป็นท่าทีที่พี่น้องประชาชนได้สอบถามเข้ามา มากมายว่าแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินที่รวบรวมรายชื่อไปยื่นที่ศาลโลกแล้ว ในการชุมนุมคราวนี้ มีการชุมนุมขององค์การพิทักษ์สยามซึ่งกำลังปฏิเสธอำนาจรัฐบาล ที่ใช้อำนาจไม่ถูกต้องนำพาประเทศสู่วิกฤตและหายนะผลาญเงินแผ่นดินมีคนหมิ่นสถาบันมากมายท่าทีของแนวร่วมคนไทยจะเป็นอย่างไรนะครับท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ สินสุวงศ์ก็ได้ แม้ว่าจะอยู่ในช่วงของการรักษาตานะครับแล้วก็ ทางหมอก็สั่งให้พักผ่อน แต่ก็มีแถลงการที่จะเรียนกับพี่น้องประชาชนทุกท่านว่าท่าทีของแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินเกี่ยวกับการชุมนุมคราวนี้เป็นอย่างไรนะครับผมจะขออนุญาต สัมภาษณ์สดแล้วก็ให้ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ได้อ่านแถลงการผ่านโทรศัพท์นะครับให้พี่น้องประชาชนได้ฟังพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ครับ
สวัสดีครับคุณเนเลอร์ท่านอาจารย์หม่อมหลวงวรรณวิภาจรูโรจน์และคุณหนึ่งแก่นบุญรอด
ครับ ครับ
และพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลายครับ
ครับสอบถามเรื่องท่าทีของแนวร่วมคนไทยอะครับ
แนวร่วมคนไทยผมได้ปรึกษาหารือกับอาจารย์หม่อมหลวงวรรณวิภาและคุณสมบูรณ์ทองบุราณ เพื่อทำข้อยุติร่วมกันฐานะตัวแทนแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน ซึ่งได้วันนี้ได้ข้อยุติแล้วก็อยากจะขออนุญาต รายงานท่าน พี่น้องคนไทยทั้งหลายด้วยความเคารพนับถือเป็นแถลงการร่วมนะครับ
ครับ
ผมก็เลยขออนุญาตอ่านแถลงการร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ
ครับ
แถลงการแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินเรื่อง ประชาชนที่เข้าชื่อปฏิเสธอำนาจศาลโลก ห้าแสน คน สนับสนุนการขับไล่นักการเมืองออกจากอำนาจ ตามที่แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินได้เข้าชื่อกันกว่า ห้าแสน คน เพื่อแสดงเจตนาพิทักษ์รักษาเอกราชอธิปไตยและผลประโยชน์แห่งชาติ ยื่นเรื่องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ปฏิเสธอำนาจศาลนั้น และปฏิเสธการกระทำของนักการเมืองไทยที่มีอำนาจที่ขายชาติขายแผ่นดิน เล่นเล่ห์เพทุบายใช้อำนาจอย่างฉ้อฉล ใช้กลไกของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเพื่อจะยกดินแดงแห่งราชอาณาจักรไทยให้แก่กัมพูชาไปแล้วนั้น บัดนี้รัฐบาลนางยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้เข้ามาสืบทอดอำนาจต่อจากรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ประชาชนและพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน ได้ตั้งความหวังว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลใหม่แล้ว จะได้มีการดำเนินการที่ถูกต้องถูกกฎหมายและรักษาประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ปฏิเสธอำนาจศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ และปกปักรักษาเอกราชอธิปไตยไม่ให้สูญเสียแก่ชาติอื่น แต่การปรากฏว่า เวลาร่วงมาปีเศษแล้วทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกประการ ไม่มีการกระทำใดๆที่ดีขึ้นแม้แต่น้อย และยังซ้ำเติมหนักยิ่งขึ้นกว่าเก่าไม่ว่าจะโดยการทำความตกลงให้ต่างชาติเข้ามายึด ดินแดนไทยใช้ฐานทัพอุตภเปาเข้ามาใช้ฐานทัพเรือที่สัตหีบ สมคบกับต่างชาติในการยกผลประโยชน์ในแหล่งพลังงานทั้งในบริเวณอ่าวไทยและแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยที่ประเทศไทยและประชาชนชาวไทยเสียหายเสียผลประโยชน์เป็นพฤติกรรมทรยศชาติขายชาติปล้นชาติหนักข้อยิ่งกว่าเดิมเสียอีก ความจริงได้พิสูจน์อย่างอุดมสมบูรณ์และแจ้งชัดว่า พรรคการเมืองและนักการเมืองทั้งหมด คือรากฐานปัญหาทุกอย่างของประเทศชาติและประชาชน พรรคไหนเข้ามาเป็นรัฐบาลนักการเมืองใดเข้ามามีอำนาจล้วนแต่มีพฤติกรรมประพฤติตนเป็นมหาโจรปล้นชาติปล้นประชาชนปล้นแผ่นดินขายชาติขายประโยชน์ของประเทศชาติเหมือนกันทั้งสิ้น ดังนั้นการที่ภาคีเครือข่ายกลุ่มพิทักษ์สยาม ที่นำโดยเสอ้าย ได้ลุกขึ้นมาปักธงกลางแผ่นดินปลุกเร้าอาณาประชาราษฎรทั้งปวงที่รักชาติศาสน์กษัตริย์ ให้ร่วมกันกำจัดขับไล่เหล่าบรรดาพรรคการเมืองและนักการเมืองที่ฉ้อฉลปล้นชาติปล้นประชาชนปล้นแผ่นดิน จึงเป็นเจตนารมณ์เดียวกับเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนและแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน โดยเฉพาะที่ได้เข้าชื่อกันมามากกว่า ห้าแสน คนในการคัดค้านอำนาจศาลยุติธรรมระหว่างประเทศไปแล้วเป็นภารกิจอย่างเดียวกันมีเป้าหมายอย่างเดียวกัน เพราะเหตุนี้แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน จึงขอประกาศสนับสนุนการเคลื่อนไหวของภาคีเครือข่ายกลุ่มพิทักษ์สยาม ที่มีเสอ้ายและคณะเป็นแกนนำ ในการขับไล่ พรรคการเมืองและนักการเมืองออกจากอำนาจจนถึงที่สุด และขอประกาศเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้รักชาติศาสน์กษัตริย์ และพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินที่เข้าชื่อกันกว่า ห้าแสน คน ได้เข้าร่วมสนับสนุนข้อเรียกร้องของภาคีเครือข่ายกลุ่มพิทักษ์สยาม และเข้าร่วมเคลื่อนไหวเพื่อขับไล่นักการเมืองจนถึงที่สุด แต่ถ้าผู้เข้าชื่อท่านใด เห็นว่าคำประกาศนี้ไม่ใช่เจตนารมณ์ล่าสุดของท่าน ก็ขอได้โปรดส่งคำคัดค้านเป็นหนังสือมายังสำนักงานแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินเพื่อตัดยอดจำนวนผู้คัดค้านออกไป แต่และสำหรับผู้ที่ยืนหยัดในเจตนารมณ์ ดังกล่าวทุกท่าน ขอได้โปรดแนะนำชักชวนญาติสนิทมิตรสหาย และบรรดาผู้รักชาติทั้งหลายได้เข้าร่วมภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ และมีเกียรติยิ่งในครั้งนี้จนถึงที่สุดด้วย ด้วยความคารวะอย่างสูงแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับโดยโดยจุดยืนของแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินเวลานี้ก็คือเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนเข้าร่วมในการชุมนุมวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้ใช่ไหมครับ
ครับ เพื่อสานต่อภารกิจตามเจตนารมณ์ที่เราได้ร่วมกันตั้งไว้ตั้งแต่รวมพลังกันรวบรวมลายมือชื่อไปยื่นต่อศาลโลกในครั้งนั้นเราได้ออกคำแถลงปฏิเสธ
และ ครับ ครับ
รัฐบาลที่ขายชาตินักการเมืองที่ขายชาติขายแผ่นดินรวมทั้งปฏิเสธอำนาจศาลโลกด้วย
ครับ
แถลงการในค่ำคืนวันนี้จึงขอมาตอกย้ำ เพื่อเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องคนไทยที่รักชาติรักแผ่นดินทั้งหลายได้เข้าร่วม เพื่อให้การเคลื่อนไหวและการต่อสู้ดังกล่าวบรรลุสมดังเจตนารมณ์ที่เราได้ร่วมกันไว้รวมทั้งเป็นการใช้สิทธิและหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ผมจึงอยากจะขอเรียกร้องพ่อแม่พี่น้องว่าท่านใดที่อยากจะเสนอชื่อเพิ่มเติมกับแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินก็ได้โปรดส่งเนี่ยรายรายชื่อของท่านพร้อมทั้งหมายเลขบัตรประชาชน
ครับ ครับ
มาตามที่อยู่ที่คุณเอเลอร์จะได้แจ้งให้ทราบ
ครับ
และหวังว่า ผมคงจะหายทันที่จะเข้าร่วมภารกิจครั้งนี้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ครับ
แต่ในช่วงนี้ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องว่าขอปฏิบัติตามคำ
แนะนำของแพทย์
ควบคุมของนายแพทย์อย่างเคร่งครัดก่อนนะครับ
ครับคือวันที่ ยี่สิบสี่ จะเป็นการตัดยอดเบื้องต้นที่เป็นรายชื่อ ที่จะไปร่วมกับทางองค์การพิทักษ์สยามใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วเราจะแถลงให้ทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งว่ายอดที่มาเพิ่มเติมจากห้าแสนรายชื่อจะมีทั้งหมดเท่าไหร่
ครับ
และยอดคนที่ขอถอนหรือขอคัดค้านจะมีเท่าไหร่นะครับขอขอสรุปยอดภายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับ
ครับผมเข้าใจอย่างนี้ถูกนะครับว่ารายชื่อที่ยื่นมาแล้วห้าแสนรายชื่อถ้าท่านใดจะคัดค้านก็คัดค้านได้ถ้าไม่คัดค้านจะเพิ่มเติมเข้ามาเท่าไหร่ก็จะตัดยอดวันที่
ครับ ครับ
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นอย่างที่คุณได้เลิกสรุปครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นต้อง
ขออนุญาต
ครับ
แต่เพียงแค่นี้ครับขอขอบคุณคุณได้เลิกอาจารย์หม่อมหลวงและคุณหนึ่งแก่นรวมทั้งท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอขอบคุณครับ
ครับ ต้องขอบพระคุณท่านเช่นเดียวกันนะครับที่ท่านแม้ว่าจะอยู่ในช่วงการรักษา รักษาแล้วก็ผ่าตัดจอตานะครับจอประสาทตาก็ยัง ยังเอาใจใส่แล้วก็เป็นห่วงว่าการเคลื่อนไหวภาคประชาชนซึ่งวันนี้
ใหญ่
ผมว่าใน ช่อง สิบสาม สยามไทยพลเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน อาจารย์หนึ่งแก่นอาจารย์หม่อมและคณะที่ไปร่วมกัน ที่กรุงเฮก
ค่ะ
เป็นปรากฏการณ์ที่ไปเป็นงานคู่ขนานกับการทำงานของ รัฐบาล ก็เป็นภารกิจที่ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ก็เอามารวบรวมวันนี้กำหนดเป็นท่าที ว่าคนที่ทั้งหมด ห้าแสน คนใช่ไหมครับ
ค่ะยอด
รวมกับที่จะรวบรวมทั้งหมด จนถึง ยี่สิบสี่
ค่ะ
ก็จะเอารายชื่อนี้ไปสนับสนุน ท่านพลเอก
บุญเลิศ
บุญเลิศแก้วประสิทธิ์นะครับ ตกลงตามนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับรายชื่อที่ท่านจะส่งมาได้นะครับท่านสามารถส่งเป็นแฟลกก็ได้นะครับท่านระบุชื่อนามสกุลแล้วก็ส่งมาที่แฟลกเบอร์ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สาม ห้า แปด แปด สอง ห้า นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า แปด แปด สอง ห้า หรือถ้าเป็นไปรษณีย์ท่านสามารถส่งได้ที่ตู้ปนปนฟหนึ่งสี่นะครับของกลุ่มบึงกลุ่มกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับ ถ้าเป็นไปรษณีย์นะครับปนฟหนึ่งสี่ คลองกลุ่มบึงกลุ่มกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์ ถ้าเป็นอีเมลนะครับท่านสามารถส่งที่อีเมล โดยใช้อีเมลชื่อว่า teamwork นะครับ teamwork ทีมก็ teamwork ก็ work เขียนต่อเป็นอักษรตัวเล็กนะครับ teamwork สองห้าห้าหกนะครับ at gmail dot com นะครับ teamwork สองห้าห้าหก at gmail dot com ก็สามารถจะส่งรายชื่อทั้งหมด ได้นะครับซึ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินก็จะ รวบรวมยอดทั้งหมด